45 องศา ครูจะสอนการสร้าง 90 อีกแบบหนึ่งให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ 90 แบบนี้กับ 90 อีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้มาจาก 90 แล้วก็หาร 2 หรือที่มาคือแบ่งครึ่งอะไรนั่นเองลูก แบ่งครึ่ง 90 องศานั่นเอง จึงเกิดมุม 45 โอเคไหมคะ อ่ะครูจะสอนอีกแบบหนึ่งในการเตรียม ตรงนี้ปึ๊บลากรังสีเราไม่ลากเส้นตรงแล้วเมื่อกี้เราลากเส้นตรงอันนี้จะกลายเป็นรังสี ลากรังสี แต่ตรงนี้ให้ลูก mark ฝั่งนี้รอไว้ด้วยเพื่อเกิดรอยตัดนะคะ แล้วตั้งชื่อรังสีนะคะ สมมุติว่ารังสี PR ตรงนี้สังเกตว่ามีรอยตัดเตรียมรอไว้รับส่วนโค้ง โอเคนะคะ จากนั้นกางวงเวียนรัศมีเท่าไหร่ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ กางวงเวียนที่วางวงเวียนที่จุดอะไรลูก จุด P แล้ววงเวียนที่เธอกางตรงนี้นะลูก มันต้องตัด มีความยาวของมันนะ ขนาดเขาเรียกว่ารัศมีต้องสามารถมาตัดรอยเส้นที่เธอเตรียมไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ตัดแสดงว่าเธอต้องลากเส้นเพิ่มเพื่อจะให้ตัดให้ได้ โอเค จากนั้นเมื่อวางวงเวียนที่จุด P เขียนส่วนโค้งตัดซ้ายและขวาของ P นะคะ เพราะจะเกิดจุดตัดทั้งซ้ายและขวาของ P จากนั้นกางวงเวียนใหม่เพื่อให้เกิดรอยตัดที่สูงขึ้นมานะคะ วางที่รอยตัดด้านขวาของ P เขียนส่วนโค้งเหนือ P วางที่รอยตัดด้านซ้ายของ P เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน มาร์กรอยตัดกับจุด P ตั้งชื่อ เป็นจุด K ละกันนะซึ่ง KPR มีขนาด 45 องศา 90 องศายังไม่ได้ 45 แสดงว่าเราต้องแบ่งครึ่ง อะไรลูก 90 ตรงนี้ให้เป็น 45 นะคะ ใช้รัศมีวงเวียนใหม่หรือเท่าเดิมก็ได้ วางที่รอยตัดบนแขนของ PK เขียนส่วนโค้งให้ไว้เตรียมไว้ตรงกลาง วางที่รอยตัดบนแขน P R เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน มาร์กรอยตัดนะลูก มาร์กรอยตัด ลากเส้นผ่านรอยตัด กำหนดชื่อ จากนั้นเราก็จะได้มุมนี้ที่มีขนาด 45 องศา ระบุคำตอบอีกครั้งนะคะ ระบุคำตอบว่าเราจะใช้มุมนี้ที่เป็นคำตอบนะคะ แขนไหนบ้างนะ ใช้สองแขนนี้ และสรุป เพราะฉะนั้นมุม MPR มีขนาด 45 องศาตามต้องการ